บอล
เคาะบอลคุณแม่โอ้โห อย่างนี้เหรอ อย่างนี้
ไม่ได้
เคาะบาส
เกินไปแล้ว
สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ง สาธิตธนทักษ์กับรายการข.ขยับ Family ตอนนี้เราอยู่ในช่วง First Coach เพราะผมเชื่อว่าพ่อแม่เป็นโค้ชคนแรกให้กับลูกได้ครับ ครอบครัวนะครับ แก้วลอยฟ้านะครับ คุณพ่อเป็นนักกีฬาเก่านะครับ คุณลูกสองคนก็เป็นนักกีฬาเล่นกันจริงจังเลยทีเดียว แต่คุณแม่ไม่เคยออกกำลังกายเลยครับ เราจะมาดูว่าคุณลูกๆ และคุณพ่อเนี่ยจะสามารถชักชวนคุณแม่มาออกกำลังกายได้ไหมครับ
ผมกรกฎแก้วลอยฟ้าครับ
ครับผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์แก้วลอยฟ้าครับ ชื่อเล่นชื่อก๋วยเตี๋ยวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์แก้วลอยฟ้าครับ ชื่อเล่นชื่อเกมอีครับ
ก็คุณพ่อชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ก็จะไปเล่นประจำแทบจะทุกวัน ส่วนคุณลูกเนี่ย ก็ไปซ้อมบาสคนนึง คนนี้ไปซ้อมบาสครับอีกคนนี้ก็ไปซ้อมแบดผมชอบเล่นบาสเองนะ แต่ส่วนลูกเนี่ยเอาไปให้เขาลองก่อน อย่างสมมุติว่าตอนที่เขาเริ่มตีแบดใช่ไหมครับหนึ่งสนามบาสไอสนามแบดมันใกล้ เราก็เลยเอาเขาเข้าไปลองดูก่อน แรกๆนี่เหมือนแกมบังคับนิดๆ พอตีไปตีมามันเริ่มมี ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไง มันได้เจอเพื่อนรุ่นเดียวกันวัยเดียวกันได้เล่นกันอย่างเงี้ย มันก็เริ่มอาจจะทำให้เขาเริ่มชอบมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมเอาไปนั่งดูผมแข่งบาสซ้อมบาสเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยผมเอาไปที่สนามบาสตลอด ก็เลยเอาไปนั่งดูเขาเล่นบาสอะไรเงี้ย พอเขาได้ลองมาแล้วได้มีเพื่อน เขาก็เลยเริ่มชอบมากกว่า
ชื่อพงศภาแก้วลอยฟ้าค่ะ อาชีพพยาบาลค่ะ
เจออยู่กับลูกๆช่วงไหนบ้างฮะ
ก็อยู่ช่วงแล้วแต่บางวันจะได้อยู่เวรไหนค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเลือก ได้ก็จะเลือกอยู่เวรดึก เพราะว่าลงมาก็จะได้อยู่ดูแลลูกเนาะแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะอยู่เวรเช้าบ้างบ่ายบ้างไงค่ะ ก็จะได้อยู่กันช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
จุดประสงค์ที่ให้เล่นกีฬาเพื่ออะไร
อันดับแรกเลยก็คือให้เขาออกกำลังกายเนาะ อันดับที่สองคือจะให้เขาห่างจากโทรศัพท์
ได้อยู่กับคุณแม่ช่วงไหนบ้าง
ไม่ค่อยได้อยู่
ช่วงที่แม่ออกเวรครับ
วันวันหนึ่งเจอแม่กี่นาที
อืม
2-3 ชั่วโมงครับ วันหยุดก็ ตอนเที่ยงเที่ยงเลยครับ
มีเวลามาทำอะไรที่พร้อมกันทั้งครอบครัวไหมแบบพ่อแม่ลูกสี่คนเลยอะ
ไม่มี
ภารกิจแรกวันนี้นะครับเราจะมาชักชวนให้คุณแม่นะครับ ฝึกเล่นบาสเกตบอลกันโดยฝึกกันเป็นครอบครัว คิดว่า ถ้าเราเป็นโค้ชเนี่ยจะต้องสอนแม่เล่นเราต้องสอนอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
อะไรบ้าง
เคาะบาสยิงบาสส่งบาส
ต้องคิดด้วยนะว่าตอนนี้คุณแม่ยังเล่นไม่เป็น สมมุติถ้าคุณเริ่มจากอะไรดี
เคาะบอล
เคาะบอลคุณแม่โอ้โห อย่างนี้เหรอ อย่างนี้
ไม่ได้
เคาะบาส ทำไงครับ
เบา
ไหนลองทำสิ แล้ว
ภารกิจวันนี้นะครับ เป็นภาระของพี่ชายคนโตครับ ซึ่งเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลเช่นเดียวกับคุณพ่อนะครับ ที่จะต้องมาคิดภารกิจให้คุณแม่ได้เรียนรู้และทดลองทำกัน
ทักษะที่สองคุณพ่อมีเสนอไหม
เคาะสลับก็ได้ครับ สับซ้ายขวา
โอ้นี่สลับซ้ายขวา
ใช่
มีตัวชี้วัดไหมคือตัวชี้วัดคือหมายความว่าต้องทำได้ เท่าไหร่ถึงจะผ่าน
เคาะให้ได้
2 นาที
1 นาทีก็ได้แล้วมั้ง
สอง อ๋อ1 นาที ทักษะต่อไปเป็นอะไร ส่งไหม
พาสบอล
ถ้าลองเป็นพาส
ครับ
บอลก็ได้
เป็นการส่ง
ใช่
ภารกิจที่2นะครับ คุณพ่อเสนอให้คุณแม่ทำการรับส่งลูกบาสนะครับ เป็นการส่ง2มือระดับอกนะครับ เป็นทักษะที่ไม่ง่ายกันเลยทีเดียว
คิดว่าคุณแม่จะทำได้ไหม
ได้
10 ครั้งไม่หล่น
ครับ
คุณแม่ทำเป็นหรือยัง เดี๋ยวเราลองมาดู <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าคุณแม่ทำได้ไหมครับ
เริ่มกันแล้วนะครับ ภารกิจแรกนะครับ การเคาะลูกบาสนะครับ ดูครับ การเคาะที่ถูกวิธีครับ สอนอย่างนี้จะทำกันเป็นไหมเนี่ย
5 6 7
ไม่รู้อะไรซะแล้วคุณแม่เคาะได้ชิวๆเลยครับ ไหนคุณแม่ลองเคาะมือซ้ายสิ คุณแม่ก็ยังทำได้อย่างสบายๆอยู่ครับ ทีนี้ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ต้องซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวา ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ ตัวต้องไม่แข็งดิตัวต้องแบบโยกหน่อยดิ
เนี่ย
ห้ามมองบาสด้วยดิ
ใช่
มองข้างหน้า
น้องใครของแก้มอีก เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอใช่ป่ะ
ใช่
หนุ่มๆทั้งบ้านถึงก็ตกใจเลยทีเดียวครับแหมคุณแม่มีความสามารถขนาดนี้ซ่อนอยู่ผ่านภารกิจกันได้อย่างง่ายดายเราไปติดตามภารกิจต่อไปเลย
ยืดเอาขาไปด้านหน้าด้วย
อุ้ย นี่เหรอ เดี๋ยวเบาๆดิโอ้ย นี่เหรอ
รับบอลรับอย่างนี้เอามืออย่างนี้
อ่า นี่เหรอ นี่เหรอ เวลาส่งต้องก้าวขาด้วยเหรอ
ใช่จะได้มีแรง ผลักไป
อ้าวมัวแต่กังวลว่าคุณแม่จะทำได้ไหม น้องเกี้ยมอีน้องคนเล็กเล่นบาสไม่เป็นนี่นะ ได้โอกาสเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับ
หลังจากที่ได้ดูนะครับ ทั้งครอบครัวเนี่ยพยายามสอนคุณแม่แล้วคุณแม่มีทักษะที่ดีเลยทีเดียว แต่ทีนี้เราก็จะเห็นปัญหาว่าทั้งน้องกิมอีเนี่ยส่งไม่ถึง แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ยังรับบอลไม่ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวผมมาเพิ่มนะครับ จุดเน้นสักนิดนึงว่าเราจะฝึกยังไงดี เบื้องต้น ที่หนูๆลืมสอนคุณแม่วิธีรับบอล เพราะเวลาส่งไปเนี่ยคุณแม่จะเป็นลักษณะที่ จับอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมฉะนั้นเวลาส่งมา อาจจะโดนตัวคุณแม่ได้ ฉะนั้นเวลาต้องค่อยๆ เราต้อง นึกได้ก่อนว่าคุณแม่เนี่ยไม่เคยเล่นบาส ดังนั้นเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยไปสอนให้คุณแม่เริ่มอาจจะเคาะบอลก่อน แต่คือให้ทำมืออยู่ในลักษณะนี้ อันที่สองน้องกิมอียังส่งไม่เป็นไหนลอง ส่งให้คุณพ่อตรงนู้น <laughs>
ผลักบอลไปข้างหน้า
ใช่ ทำยังไงเอ่ย <laughs> ส่งมา นี่เวลาทำเนี่ยเราไม่ต้องทำอย่างนี้ สมมติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเรารับกว้างเนี่ย แต่พอเราจับแคบเนี่ยเราเลยต้องมาหมุนอยู่ตรงนี้ เริ่มจากตรงกลางก่อน แล้วหมุนมาแค่นี้ อย่าเอาไว้ที่ขาอย่าเอาไว้ที่ขา เป็นมือตรงนี้ แล้วหักข้อมือไว้ นี่รับกว้างรับกว้างหักข้อมือ ลืมอะไรเราลืมอะไรเราลืมหักข้อมือเพราะเราทำมือแข็งนี้เลยรับไม่ได้ ส่งดีขึ้นละ <laughs> มือยังแข็งอยู่เวลารับงอแขนเข้ามาด้วยเวลารับจบที่นี่ เวลารับเราก็ให้มัน มาจบตรงนี้ เอ๊ <laughs> อยู่งี้ทำกลมๆทำกลมๆทำกลมๆ อยู่งี้ให้มันเป็น ตอนนี้ส่งเริ่มดีแล้ว โอเค
ภารกิจต่อไปนะครับ คุณแม่และน้องเจียมอีจะต้องฝึกโยนและรับลูกบอลให้ได้ 20 ครั้งครับ โดยที่ลูกบอลห้ามหล่นลงพื้นโดยเด็ดขาด ไปติดตามดูกันว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่
นี่เหรอ
เออรับบอลก็ถอยหลัง
นี่เหรอ
เออ
อย่างนี้ได้แล้ว
ยอด
สอนน้องด้วย
อีทำมือไงนะ กางขาด้วยเวลาส่ง เจ็บ
ดี
เดี๋ยวอย่าแรงลูก
เดี๋ยวเราเริ่มภารกิจเลยนะครับ ส่งบอลไม่ตกพื้น 20 รอบครับ 1ไปต่อหลัง 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เวลายังไม่ได้
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เนื่องจากคุณแม่สามารถผ่านภารกิจโยนรับลูกบอลได้อย่างสบายๆนะครับ เราจึงมีภารกิจพิเศษ เพิ่มความท้าทายมากขึ้น และเป็นการเพิ่มความสนุกสนานในครอบครัวอีกด้วย โดยคุณแม่จะต้องเล่นลิงชิงบอล โดยมีคุณพ่อเป็นลิงที่ผ่านได้ยากสุดๆเลยทีเดียว ไปติดตามกันนะครับ ว่าคุณแม่จะทำได้ไหม
โอ้
โอ้
เป็นนะ
1 2 3 4
แดดส่องหน้าเปล่าขยับมา
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
มาแย่งดิ
17 18 19 20
<laughs>
รู้สึกสนุกครับ
สนุกนิดหน่อยครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่แม่มาเล่นด้วยครับ
แล้วแม่เก่งไหม
เก่งอยู่ครับ
เก่งกลางๆครับ
แล้วอนาคตจะขอให้แม่มาเล่นด้วยอีกไหม
ขอครับ
พอครับ
ขอให้พี่ๆน้องๆชวนพ่อแม่ มาเล่นกับลูกๆนะครับ ลูกจะได้ดีใจ
อยากให้
พ่อแม่
พ่อแม่
เล่นกับลูก
เล่นกับลูก
พ่อแม่จะได้มีสุขภาพแข็งแรง
พ่อแม่ จะได้มีสุขภาพแข็งแรง
และอยู่กับลูกเป็นนานๆ
และอยู่กับลูกไปนานๆ
เสร็จสิ้นภารกิจกันไปได้ด้วยดีนะครับคุณแม่ก็เล่นกีฬาได้ดีเลยลูกๆอย่างเซอร์ไพรส์นะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณแม่จะสามารถเล่นบาสรับส่งได้ดีขนาดนี้แต่พรุ่งนี้นะครับเป็นภารกิจแบดมินตันเรามาติดตามกันว่าคุณแม่จะทำได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันในช่วง First Coach ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Fit Together กับโค้ชเจน่าค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายแอบนะคะ ไม่ใช่แอบแบบนี้ค่ะ แต่เป็น abs นั่นก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานั่นเองค่ะ แต่ที่โฟกัสในวันนี้นะคะก็คือ 11 lines หรือว่าร่อง 11 นั่นเองค่ะ หลายๆ คนอยากมีร่อง 11 เนาะ แต่ว่าท่านี้นะคะอยากจะฝากไว้เลยว่า ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายยังไงนะคะสำคัญที่สุดการคุมอาหารเนี่ยมีผล 70%ส่วนการออกกำลังกายให้ถูกจุดนะคะ มีผล 30%ค่ะ โอเคสำหรับท่าในวันนี้นะคะ เราก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ mat นะคะ หรือว่าเสื่อของเรานั่นเอง โอเค เราจะทำท่า V ups นะคะ หรือว่า knee tuck crunches คำว่า crunch ก็คือแบบนี้ค่ะ การบดเนาะ ก็คือเหมือน sit up นั่นเอง เราจะ position นะคะ ก็คือนอนลงชันเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ ส้นเท้าอยู่ใน position แบบนี้ จากนั้นนะคะใช้มือประคอง แล้วก็เอนตัวนะคะ ให้ลำตัวนะคะเป็นเส้นตรง และเป็นตัว V shape นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะทำการยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ และ crunch ชึบ ชึบ โอเค แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ Let's go. โอเคค่ะ ถ้าสำหรับใครที่อยาก challenge ให้มากกว่านี้นะ ให้เรานะคะ เอามือออกแล้วก็ประสานไว้แบบนี้ แล้วก็ crunch แบบนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราทำ center ไปแล้ว กล้ามเนื้อหน้าท้องตรงกลาง คราวนี้เรามาดูที่ obliques หรือว่าด้านข้างบ้าง ให้เรานะคะ พับขาไปที่ด้านขวาแบบนี้ จากนั้นก็ crunch ท่าเดิมเลยค่ะ เราจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างมากขึ้นนะคะ 5 ครั้งค่ะ โอเค switch side พับไปด้านซ้ายค่ะ โอเค ใครทำท่านี้ได้ถูกต้องนะคะ รับรองเลยว่ารู้สึกแน่นอนท่านี้ไม่ง่ายเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำท่า plank hip twist โอเคคำว่า twist นะคะก็คือการบิด hip นะคะก็คือสะโพกของเรา เราจะทำบิดสะโพกของเรานั่นเองทำยังไงนะคะ โอเค ก็ position ที่ท่า plank นะคะ โอเค ให้เริ่ม position แบบนี้ค่ะ นอนลงนะคะ แล้วก็ ตั้งข้อศอกของเราแบบนี้นะคะ กำปั้นแบบนี้ปุ๊บ โอเค จากนั้นเราจะยกตัวขึ้นด้วยการเกร็งหน้าท้องนะคะ เอาไว้แบบนี้ปุ๊บ รักษาให้เป็นเส้นตรงนะคะ ไม่แอ่นหลังแบบนี้ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะทำการ twist หรือบิดสะโพกลงแบบนี้ปุ๊บ ซ้ายขวานะคะ นับเป็น 1 รอบนะคะ ทำทั้งหมด 5 ครั้งพอค่ะ Let's go โอเคค่ะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ เรายังเหลืออีกหนึ่งท่าค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำท่า side plank dip โอเค ก็เป็น plank เหมือนกันแต่เป็น side ก็คือด้านข้างนั่นเองค่ะ position เหมือนเดิมนะคะ อึ๊บ ให้เรานะคะ วางแขนของเรานะคะ อยู่ที่ใต้ไหล่ของเราแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราทำแบบ modify ก่อนนะคะ เอาแบบง่ายก่อนก็คือการเอาเข่าของเรานะคะ ประกบอยู่ด้วยกันแบบนี้ จากนั้นนะคะมือวางที่ hip หรือว่าสะโพก และทำการยกตัวขึ้นปุ๊บแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลดตัวลงแบบนี้โดยที่ hip หรือว่าสะโพกของเราส่วนนี้นะคะ ไม่ติดกับพื้นจังหวะที่ลง ทำทั้งหมด 5 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ โอเคค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> ถ้าเกิดบริหารบ่อยๆนะคะ รับรองเลยว่าสามารถมี 11 line ได้ควบคุมกับอาหารด้วยนะคะทำท่าเหล่านี้นะคะทั้งหมด 10 to 15 reps แล้วก็ 3 to 4 sets 3 ถึง 4 เซตค่ะ อย่าลืมนะคะ warm up และ cool down หลังออกกำลังกายด้วยค่ะ พบกันครั้งหน้านะคะในช่วง Fit Together กับโค้ชเจน่าค่ะ บ๊ายบาย